นะครับและแล้วเราก็มาถึงภัตตาคาร ชื่ออะไรก็ไม่รู้ภัตตาคารนี้ แต่ดูอาหารบนโต๊ะนะครับ
รสจัดจ้าน
โอ้โห เพียบอีกแล้ว
ไก่ค่ะ
มี
เต้าหู้
ข้าว
แต่
ก้อนๆอะไรก็ไม่รู้
ก็
เต้าหู้
เต้าหู้เหรอ นี่เป็นเต้าหู้เหรอ ข้าว
ข้างในข้างในข้างในเป็นเต้าหู้
ข้างในเป็นเต้าหู้
อ๋อ มีเกี๊ยวซ่ามาจีนทำไมกินเกี๊ยวซ่าวะ ไม่เข้าใจ มีเกี๊ยวซ่านะครับ แล้วเราก็มีกุ้ง
กุ้งอร่อย
มี ผัก มีเหล้าขาว ยี่ห้ออะไรไม่รู้ แทบจะเปิดไม่ได้
เราไม่ได้เอาหนังเข็มมาเดี๋ยวผมจะเอามา
ไม่เป็น ภัตตาคารนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันไหนฮะ
ภัตตาคารนี้ชื่ออะไร
ภัตตาคารนี้เหรอ
อ่า
ผมจำชื่อไม่ได้เลย
<laughs> นี่คุณไกด์ของเรานะครับนี่คุณไกด์คุณ
อร่อยนะวันนี้อร่อย
จริงๆ
ไกด์จะ
ใช้ได้เนาะ
พาเรามาได้ยังไง
อันนี้อร่อย
อยู่ที่
คุณจูนนี่อร่อยที่นี่อร่อย
อร่อยใช่ไหมฮะ
คืออันนี้มันจะมีรสเผ็ดนิดนึง
อ่า อ๋อจับชื่อไม่ได้ด้วยอยู่กลางเมือง
แต่คุณทานยัง
ถ้าผมอยากจะจำชื่อนะผมต้องจำทั้งประเทศจีนเลย
อู่ฮั่น อ๋อ
ภัตตาคารนะมันสะสมพอดีจำแล้วก็ผิด
เยอะมากใช่ไหมครับ อืม
ถ้าออฟฟิศจำได้แล้วก็พอแล้ว ที่ออฟฟิศเมืองไทยเขาสั่งว่ากินตรงไหนตรงนั้น
เออ
ก็พอแล้ว
ได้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 
แต่เมื่อวานนี้นั่งหน้าห้องน้ำนี่ทรมานมาก
ใช่ไหม
อืม
เวลาคุณจูนดูคุณให้ทัวร์อย่าให้นั่งหน้าห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่
คุณ AKP เป็นไงครับวันนี้
เพราะว่าเมื่อวานพี่นั่งหน้าห้องน้ำแล้ว
นี่แบบผู้ใหญ่ครับ
แต่นี่อร่อยมากละอร่อย
อ๋อ ข้างในเป็นน้ำเปล่าเหรอครับหรือว่า
เดี๋ยวจะดีขึ้นทุกวันฮะ
แต่ถ้าอันนี้คือเด็กๆครับ
นะ
ไหน
เดี๋ยวอาหารจะ
ไหนเอาใหม่
อ๋อ
ดีขึ้นทุกวันฮะ
ไม่เห็น
อย่างนี้เด็กๆเอาผู้ใหญ่กระดกให้ดูหน่อยครับเขากระดก
โอ้วันแรกให้ดีมากไม่ดี
ฮะกระดกกระดก
แต่
อันนี้เป็นน้ำ
ต้องเปรียบ
เดี๋ยว
เปล่า
เทียบ
ต่อไปดีขนาดไหนก็ไม่ดี
อ่า
ที่อุ่นเล็กน้อย
เออ
ไม่มีรู้สึก
แต่เมื่อวานนี้ก็อร่อยอยู่
โอ้โห
แต่พอดีนั่งหน้าห้องน้ำมันรู้สึก
เมื่อวานผมดูแลไม่ทันเพราะ
รับรองขึ้นรถมึงหลับอย่างเดียว
ว่า ตัวเครื่องบินอ่ะเขาสะสมที่หมดเลย
ไม่เป็นไร
ผมต้องเก็บที่
ไม่เป็นไร
เมื่อวานผมยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งเสร็จแล้วลูกครับกินข้าวหมดแล้ว
โอ้เหรอ
อันนั้นทานด้วยกันเลยค่ะ
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ไม่ยุ่งแป๊บเดียว